เอ็กซ์ หนึ่งจุดศูนย์
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดี ช่วงยาม บ่ายใกล้ค่ำนะครับเนาะ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆพี่ๆมาดูตะกร้า ที่ทำเพิ่งเสร็จนะครับ เป็นตะกร้าที่ทำเพิ่งจะเสร็จเมื่อตะกี้นี่เองนะครับ สี่เหลี่ยมนี่แหละนะครับแต่ว่า รูปทรงก็ยังนะครับ เหมือนที่เห็นนะคงเดิมอยู่ เพียงแต่ว่า ต่อไปนะครับผมจะลงลวดลายใหม่แล้วนะครับ อันนี้ให้ดูคงเดิมไว้ก่อนนะครับว่าคงเดิมแบบนี้เนาะ นะครับคงเดิมนะครับสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับเริ่มต้นจากเดี๋ยวผมจะแนะนำรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ สานด้วยลายสองนะครับเป็นฐานตะกร้าหรือก้นตะกร้าเนาะ นะครับ เมื่อสานเสร็จนะครับ ก็พยายามอันนี้ผมเอาฝั่งละ มันจะมีอยู่สองฝั่งนะครับ แต่พอสานไปมันก็จะกลายเป็นสี่สี่ด้านเนาะ ของผมตอนนี้ใช้อยู่ที่เก้าคู่นะครับเก้าคู่ก็คือไม้สองชิ้นประกบคู่กัน นะครับเก้าคู่ ฝั่งละเก้านะครับ ฝั่งละเก้าสานเป็นลายสองแล้วก็ กากบาทนะครับด้วย ไม้ฐานที่เราทำไว้นะครับเป็นเครื่องหมายบวก กากบาทเนาะ หลังจากทำตัวนี้เสร็จนะครับ เวลาขึ้นนะครับเพื่อนๆ เวลาสานนะครับบางคนบอกสานยากเขาบอก สานแล้วมันไม่อยากจะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมมันจะออกเป็นทรงอย่างอื่นทำยังไงดี เราไม่ต้องใส่ใส่หลักนะครับไม่จำเป็นต้องบางคนใส่หลักตามมุมอย่างเงี้ยไม่ต้องใส่เลย แล้วก็ไม่ต้องใส่โครงใส่แบบด้วยนะครับ คือ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆเนาะถ้า เพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวจะได้แนะนำ คือหลักไม่ต้องใช้นะครับ คือพอสานก้นเสร็จเหมือนที่ผมว่านะครับเพื่อนๆดัดนะครับแต่อย่าหักนะครับดัด ก็คือพับไม้ลงนะครับ สมมุติว่าเดี๋ยวผมจะสมมุติให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อนแป๊บหนึ่ง สมมุติว่าอันนี้คือไม้นะครับที่เราใช้สานเนาะ พอเวลาเราจะขึ้นนะครับ ปกติไม้มันจะบานออกอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ตอนที่มันยังไม่ขึ้นมันจะบานอย่างนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย นี่อย่างนี้เนาะแต่พอเวลาเราจะขึ้นนะครับพอเราสานก้นเสร็จแล้วเราดัดเอาเลยนะครับดัดอย่างนี้นะครับ ดัดขึ้นเลยครับแต่อย่าหักนะดัดดัดดัดให้งอไว้ เพื่อนๆพี่ๆดัดเป็นงอเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมไว้เลยนะครับเนาะ พองอครบทั้งสี่ด้านแล้วนะครับ ก็สาน สานก็เอามือกดลงนะครับกดลงเนี่ยสมมติสานก็ต้องกดลงแบบนี้นะครับกดลงให้มันแบนเป็นทรงสี่เหลี่ยมเลย โดยที่เราไม่ต้องใส่หลักนะครับส่วนช่วงมุมนะครับเพื่อนๆพี่ๆใช้นิ้วสองนิ้วนะครับอย่างนี้ นะครับ ดันไม้เข้าหากันนะครับประกบไว้เสียบเข้าไว้อย่างนี้แล้วก็ดันไม้เข้าหากันนะครับมุมเนาะ ทีนี้ก็สานนะครับ มันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับขึ้นจนสุดเลยจะเอาบานจะเอาเป็นสี่เหลี่ยมตรงเป๊ะเลยก็ได้หรือยังไงก็ได้ นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปใส่หลักข้างๆอย่างนี้นะครับเนี่ยไม่ต้องใส่เลย ตามมุมเนี่ยไม่ต้องใส่เลยนะครับผมไม่ได้ใส่หลักนะครับ ผมสานเอาเลย หลักไม่มีนะครับ นี่ ส่วนลายนะครับเป็นลายไขว้นะครับ เนี่ยลายไขว้ เพื่อนๆพี่ๆนะครับสานไปพร้อมกันเลยนะครับเอาหวายมานะครับ จิ้มด้านล่างอันหนึ่งด้านบนอันหนึ่ง แล้วก็ไขว้เลยนะครับพับไขว้พับไปพร้อมกันเลยนะครับ อย่างนี้เลย เนี่ยครับลายไขว้ส่วนตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้พับตัวนี้พับกลับหลังนะครับ เนี่ย คือคือเวลาเราพันเราเว้นวรรคเอาไว้นะครับเว้นวรรคเว้นวรรคเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่อง แต่พอเวลาเพื่อนๆพี่ๆพับนะครับพับกลับหลังนะครับ นะ นะครับพับกลับหลังนะครับ มันก็จะกลายเป็นลวดลายนะครับแต่ส่วนตัวนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้พับกลับหลังนะครับอันนี้เป็นไขว้ แต่ว่า มันต้องไขว้สองรอบนะครับอันนี้ผมใช้ไขว้สองรอบนะครับ นี่ เป็นลายด้านข้างตะกร้านะครับอันนี้รายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อไป พอเราเปลี่ยนทรงเปลี่ยนลวดลายเนี่ยเดี๋ยวลายเดิมๆก็จะไม่เห็นแล้วนะครับ เพราะว่าอีกไม่นานเนี่ยผมจะเปลี่ยนนะครับแล้วก็จะมีงานฝาชีขึ้นมาอีกนะครับตอนนี้เริ่ม มีคนอยากได้ฝาชีนะครับผมก็จะทำฝาชีไม้ไผ่แล้วก็หวาย ขึ้นมานะครับให้ได้ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆก็คอยติดตามนะครับในช่องของผมนะครับประสิทธิ์ ชุมภูนุช จะได้เห็นนะครับว่างานจักสานของเรามีการวิวัฒนาการมีการพัฒนารูปแบบการทำงานกับการสานไปเรื่อยๆนะครับส่วน ตัวด้านล่างนะครับตัวขาตัวนี้นะครับ เอ่อผมจะใช้สองช่องลงเชือก สองช่องลงเชือก นะครับนี่ช่องไม้อย่างนี้นะครับเรานับไปเลยหนึ่ง สองนี่ช่องนี้นะครับ นี่อันนี้เราเว้นไว้นะ ลงเชือกตัวนี้แล้วก็ข้ามมาแล้วก็มาลงตัวนี้นะครับเป็นสองช่องลง ทีนี้ นะครับ ขาเนี่ยมันจะมีอีกด้านหนึ่งต้องพับกันนะครับนี่นี่ด้านนี้พับกันพอดีเลยทับกัน ด้านนี้ทับกันนะครับคือทับก็ให้มันทับไปเลย นะครับเราไม่ต้องไปนี่ทับแล้วก็ค่อยตัด ส่วนที่เกินออกนะครับ นี่ ส่วนเวลาหักมุมนะครับพยายามอย่าหักเป็น รูปสี่เหลี่ยมมันจะไม่สวยนะครับต้องหักให้มันเป็นโค้งๆอย่างนี้ครับเนี่ย นะครับ มันจะสวยนะครับ เออเนี่ยแบบนี้นะครับเหมือนกันหมดเลยเดี๋ยวผมยังไม่ได้แต่งเลยข้างๆเพราะว่าเพิ่งเสร็จนะครับ ก็เลยยังไม่ได้แต่งเนาะ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะครับ กับงานจักสานงานหัตถกรรมงานที่ทำด้วยมือของประสิทธิ์ ชุมภูนุชนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ นะครับ ให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันข้างหน้า ถ้ามีงานอะไรที่จะต้องนำเสนอใหม่ๆผมจะเอามานำเสนอแน่นอน ถ้าได้ไปออกงานนอกพื้นที่ก็จะเอามานำเสนอเดี๋ยวต่อไปจะมีงานกระทงด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นงานกระทงนะครับเป็นการรังสรรค์เป็นการทำกระทง เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับเพื่อนๆพี่ๆ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามกันเอาไว้นะครับ อย่าลืมนะครับขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของประสิทธิ์ ชุมภูนุชนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทั้งสามร้อยกว่าท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน นะครับและอย่าลืมติดตามผลงานของผมไปเรื่อยๆนะครับ ไลฟ์นี้ คลิปนี้ขออนุญาต ลงคลิปแค่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆเป็นกำลังใจให้กัน ไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับประสิทธิ์ ชุมภูนุชสวัสดีครับเพื่อนๆ
กลับ ปุ่ม หน้าต่าง